สวัสดีนักเรียน เราก็มาดูเฉลยฝากขายหน่วยที่ 9 แยกจากการขายปกติ ข้อ 2 กับข้อ 3 ข้อ 2 เขาบอกว่า 1 สิงหา x 3 บริษัทรวงข้าวส่งสินค้าไปฝากฟ้าใสขาย 30 ชิ้น ทุนชิ้นละ 1,500 ให้ขาย 2,100 ให้ค่านายหน้า 15% ของราคาขายรายการเกี่ยวกับการฝากขายมีดังนี้ เพราะฉะนั้นวันที่ส่งสินค้าไปฝากขายเนี่ยไม่บันทึก แต่จะบันทึกความทรงจำไว้ วันที่ 2 บริษัทรวงข้าวจ่ายค่าประกัน 2,100 ค่าขนสินค้าไปฝากขาย 1,800 เราก็มาบันทึกทางด้านผู้ฝาก โดยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็คือค่าเบี้ยประกัน 2,100 ค่าขนสินค้าก็เป็นค่าขนออก 1,800 แล้วก็เครดิตเงินสดนะ 1,800 กับ 2,100 รวมกันก็เป็น 3,900 ต่อไปวันที่ 5 ฟ้าใสก็คือผู้รับฝากจ่ายค่าขนสินค้าเข้า ผู้รับฝากจะมีบัญชีเจ้าหนี้ผู้ฝากขายขึ้นใช้ เพราะฉะนั้นผู้รับฝากก็จะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าวเครดิตเงินสดโดยยอดค่าใช้จ่ายที่จ่ายไป เสร็จแล้ววันที่ 8 ร้านฟ้าใสจ่ายค่าโฆษณาก็เหมือนเดิม เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าวเครดิตเงินสด 2,000 จ่ายค่าโฆษณา เสร็จแล้วฟ้าใสขายสินค้าได้ 10 ชิ้นเป็นเงินเชื่อ จ่ายค่าใช้จ่ายในการขายเป็น 1,500 10 ชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ 2,100 ก็เป็น 21,000 นะ ขายสดใช่ป่ะ เดบิตเงินสดเครดิตขายสินค้า 21,000 ขายสดหรือขายเชื่อ ขายสินค้า 10 ชิ้นเป็นเงินเชื่อเป็นเงินเชื่อ ก็จะมีลูกหนี้เกิด เดบิตลูกหนี้ 21,000 เครดิตขายสินค้า อันนี้คือคู่ที่ 1 ก่อน บันทึกเป็นขายด้วยยอดขายเต็ม เสร็จแล้วก็บันทึกเป็นซื้อด้วยยอดขายหักค่านายหน้า เอา 21,000 คูณ 15% นะ เอา 21,000 คูณ 15% ได้ 3,150 เอาไปลบกับ 21,000 เธอก็กดลบกดเท่ากับมันก็ลบให้ละ ได้ 17,850 ก็เดบิตซื้อสินค้า เครดิตก็ซื้อสินค้าเป็นของใครเป็นของผู้ฝากก็เครดิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าว 17850 มันจะมีอยู่ 2 คู่ คู่ซื้อกับคู่ขายนะ เวลาขายก็จะบันทึกอย่างเงี้ยนะทำไมครูเดบิตซื้อ เพราะโจทย์มันบอกว่าเป็น periodic ถ้าเป็น perpet ก็เป็นต้นทุน ต่อไปจ่ายค่าใช้จ่ายในการขายไป 1,500 ก็เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าวเครดิตเงินสด 1,500 ต่อไป รับชำระหนี้จากลูกหนี้ทั้งหมด 10% ลดให้ 10% ลูกหนี้มี 21,000 ก็ออกทางด้านเครดิต 21,000 10% ก็ได้ 2,100 ส่วนลดจ่ายใช่ป่ะไม่ใช่ของเราคิดคืนก็เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าว ลบกันก็ได้เงิน 18900 ต่อไป ฟ้าใสขายสินค้าที่เหลือ ส่งไปทั้งหมดกี่ชิ้น30ขายไปแล้ว10ก็จะเหลือ20 20ชิ้นชิ้นละ 21,000 ก็เป็น 42,000 ป่ะ ขายสดนะ อ่ะขายสดขายสด เดบิตเงินสด 42,000 เครดิตขายสินค้า 42,000 นี่คือคู่ขายก่อน เสร็จแล้วก็บันทึกเป็นซื้อด้วยยอดขายหักค่านายหน้าเธอก็เอา 42,000 คูณ 15% คูณ 15% ได้ 6,300 เอาไปลบจาก 42,000 กดลบกดเท่ากับมันก็ลบให้ละ 35700 ก็เดบิตซื้อเพราะว่าเป็นเพอริแล้วก็เครดิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายบริษัทรวงข้าวพอซื้อจากผู้ฝากก็เสร็จแล้ว นะวันที่ขายมันจะมีเนี่ยสองขาขาขายกับขาซื้อ เสร็จแล้วเขาว่าไง ส่งเงินแล้วนะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆและค่านายหน้าครูบอกว่าวิธีนี้เราจะไม่คิดค่านายหน้า เนาะ เพราะว่าเขาเนี่ย ซื้อกับขายเขากำไรด้วยค่านายหน้าและผู้รับฝากจะไม่มีการบันทึกค่านายหน้า เธออยากจะรู้ว่าส่งเงินเท่าไหร่ก็เปิดแยกประเภทเจ้าหนี้ผู้ฝากยอดคงเหลือในบัญชีเจ้าหนี้ผู้ฝากก็คือเงินที่ส่ง เนาะ นี่เจ้าหนี้ผู้ฝากเดบิต900เดบิต 2,000 เครดิต 17850 900 ค่าขนเข้าค่าโฆษณา 2,000 อันนี้คือซื้อ 18750 ถึงนี่แล้วนะเจ้าหนี้ 1,500 คือค่าใช้จ่ายในการขายเจ้าหนี้ 2,100 คือส่วนลดจ่ายเจ้าหนี้ 35,700 คือยอดขาย นี่ 1,500 2,100 35 นี้หมดละเธอก็เอาเครดิตบวกกันได้ 53550 เอาเดบิตบวกกัน แล้วก็มาลบจาก 53550 ก็จะเป็นยอดคงเหลือ 47050 ทางด้านเครดิตเธอก็ปิดไปทางด้านเดบิตก็คือส่งเงินคืนเข้าไป นะเธอก็เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายเครดิตเงินสด โดยยอดเงินที่ส่ง เสร็จแล้วผู้ฝากก็แค่รับรายงานก็จบแล้วนะกำไรอะไรก็ไม่ต้องเพราะเป็นวิธีรวมกับการขายปกติไม่ต้องการทราบกำไร เขาส่งเงินเท่าไหร่เราก็รับเงินเท่านั้น 47050 เสร็จแล้วก็เดบิตเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทางด้านผู้รับฝากไปอ่านจากโจทย์ก็ได้หรือจะดูจากแยกประเภทถ้าเรามีแยกประเภท ค่าขน เข้า ค่าขนทุกอย่างจะบันทึกเป็นค่าขนออกไม่มีขนเดียวใช่ไหม เราก็เดบิตค่าขนออก900ค่าโฆษณา 2,000 ค่าใช้จ่ายในการขาย 1,500 นี่ ลอกค่าใช้จ่ายเข้ามาแค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนลดจ่าย 2,100 ผู้ฝากต้องบันทึกค่าในหน้านะผู้รับฝากไม่บันทึกแต่ผู้ฝากต้องบันทึกเดี๋ยวค่อยคิด มาดูยอดขายก่อนรู้ขายเดี๋ยวรู้ค่าในหน้าเองนี่ขายครั้งแรก 21,000 ขายครั้งที่สอง 42,000 21กับ42เป็นเท่าไหร่ 63,000 ถือว่าเครดิตขายสินค้า 63,000 เมื่อรู้ขายแล้วคิดค่าในหน้าให้เขาสิ เอา 63,000 คูณ 15% 9450ก็ใส่ไป เสร็จแล้วเช็คว่าถูกไหมก็เดบิตทั้งหมดทำไมกันบวกกันเท่ากับเครดิตไหมเท่าถูกแล้วจบ เนาะ ต่อไปมาดูข้อ3แยกจากการขายปกติง่ายผู้ฝากจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนั้นๆขายก็ขายนะ ผู้รับฝากก็จะมีบัญชีเจ้าหนี้ผู้ฝากขึ้นมาใช้แทนส่วนวันที่ขายจะบันทึกเป็นขายเต็มและบันทึกเป็นซื้อหรือต้นทุนขายแล้วแต่เพอพิษเพอรีด้วยยอดขายหักค่าในหน้า มาดูข้อ3วันที่1พฤษภา X3 ร้านดอกรักส่งสินค้าไปฝากต้นสนขาย50ชิ้นราคาชิ้นละ 3,000 ให้ขาย 4,000 ให้ค่าในหน้า 15% รับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่จ่ายแทนไปยกเว้นค่าโฆษณา1,000 เดียวนะ เพราะฉะนั้นวันที่ส่งสินค้าไปฝากขายเนี่ยผู้ฝากไม่บันทึกบัญชีแต่จะบันทึกความทรงจำไว้แต่ก็บันทึกไว้ว่าส่งสินค้าไปขาย50ชิ้นแค่นั้นเองต่อไปวันที่2ร้านดอกรักคือผู้ฝากจ่ายค่าขนสินค้าไปฝากขาย 2,000 ค่าหีบห่อ 1,000 ค่าขนก็บันทึกเป็นค่าขนออก ก็จะเดบิตค่าขนออกกับค่าหีบห่อนะอันนี้วันที่ส่งก็บันทึกความทรงจำ เนี่ยค่าขนออกกับค่าหีบห่อเครดิตเงินสด 3,000 เสร็จแล้ว ต่อไปร้านต้นสนคือผู้รับฝากจ่ายค่าขนเข้า 1,500 ก็บันทึกทางด้านผู้รับฝากก็มีบัญชีเจ้าหนี้ผู้ฝากขายใช้ร้านดอกรักเครดิตเงินสด 1,500 ต่อไป ร้านดอกรักส่งเงินให้ร้านต้นสนดอกรักคือผู้ฝากใช่ไหมส่งเงินให้ร้านต้นสนเพื่อสำรองเป็นค่าใช้จ่าย 8,000 อันนี้คือเงินทดลองผู้ฝากจ่ายเงินสดลด ตั้งผู้รับฝากเป็นลูกหนี้ผู้รับฝากขาย 8,000 ผู้รับฝากได้เงินมาเดบิตเงินสดแล้วก็มีบัญชีอะไรใช้บันทึกหนี้ที่มีอยู่ระหว่างกันเจ้าหนี้ก็เครดิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขาย 8,000 รับเงินทดลอง เสร็จแล้ว ต่อไป ร้านต้นสนส่งสินค้าชำรุดคืน3ชิ้นเพราะฉะนั้นในวันที่ส่งไปฝากขายไม่บันทึกวันที่รับคืนก็ไม่บันทึก เสร็จแล้วผู้รับฝากจ่ายค่าขนสินค้าคืน600ก็มาบันทึกทางด้านผู้รับฝากก็มีบัญชีอะไรใช้เจ้าหนี้ผู้ฝากร้านดอกรักเครดิตเงินสด600ต่อไป จ่ายค่าโฆษณา 1,800 แต่ให้คิดคืนได้แค่เท่าไหร่1,000 เดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องเดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายด้วยยอดที่คิดคืนเจ้าหนี้ผู้ฝากขายร้านดอกรัก 1,000 ที่เกินมารับผิดชอบเองเป็นค่าใช้จ่ายของเราค่าโฆษณาและเครดิตเงินสด 1,800 ด้วยยอดเงินที่จ่ายไป เสร็จละ ต่อไปร้านต้นสนขายสินค้าเป็นเงินสด35เป็นเงินเชื่อ12เธอก็ไปดูก็ให้ขายชิ้นละ 4,000 เอา35คูณ 4,000 เป็นเงินสดเอา12คูณ 4,000 เป็นลูกหนี้ คูณได้เท่าไหร่เนี่ย เดบิตเงินสดคูณได้ 140,000 เดบิตลูกหนี้คูณได้ 48,000 เสร็จแล้วเงินสดกับลูกหนี้บวกกันก็เป็นยอดขายคือสิ่ง 188,000 อันนี้เขาให้ค่านายหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ 15% เหมือนกันใช่ไหม 15% เนาะ 15% เราก็คูณ 15% เพอร์เพชรหรือเพอริ เพอร์เพชรก็บันทึกเป็นต้นทุน เราก็บันทึกอีกขาหนึ่งด้วยยอดขายหักค่านายหน้าเดบิตต้นทุนขายเพราะเขาบอกว่าเพอร์เพชรเอา188เนี่ย 188,000 คูณ 15% ได้ 28200 เอาไปลบจาก 188,000 กูกดลบกดเท่ากับเครื่องมันก็ลบให้ละ 159800 นะเป็นต้นทุนขายเครดิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายร้านดอกรักเพราะเราซื้อจากผู้ฝากมันก็จะมีสองขานี่ขาซื้อ กับอันนี้ขาขาย ขานี้ขาขาย เนี่ยสองขาขาซื้อกับขาขายเสร็จแล้วขายเสร็จแล้ว จ่ายค่าใช้จ่ายไป 1,700 เอา 1,700 เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากเครดิตเงินสดมีบัญชีนี้ใช้บันทึกหนี้ที่มีอยู่ระหว่างกันอยู่แล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่ารับชำระหนี้ทั้งหมดนะ ได้ 46,000 ที่เหลือตัดเป็นหนี้ศูนย์ได้เงินแค่ 46,000 เดบิตเงินสด 46,000 นะ แล้วก็ทั้งหมดก็ล้างลูกหนี้ทิ้งไปลูกหนี้มีอยู่เท่าไหร่ 48,000 ก็เครดิตลูกหนี้ 48,000 เสร็จแล้วหักกบลบกันเป็นส่วนลดใช่ป่ะล่ะ เป็นหนี้ศูนย์ที่เหลือตัดเป็นศูนย์ หนี้ศูนย์ไม่ใช่ของเราเป็นของผู้ฝากก็คิดคืนเดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝาก นะ เสร็จแล้วร้านต้นสนส่งเงินที่เหลือคืนให้ผู้ฝากหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆและค่านายหน้าแล้วนะเราก็เอาเจ้าหนี้ผู้ฝาก DK ลบกันก็เป็นเงินที่เหลือก็ส่งคืนไป อันนี้เขาให้เปิดแยกประเภทแล้วก็เปิดซะ เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขาย 1,500 คือค่าขนเข้า ค่าขนเข้า 1,500 เจ้าหนี้อยู่เครดิตอันนี้คือเงินทดลอง 8,000 เจ้าหนี้อยู่ทางด้านเดบิต600คือค่าขนสินค้าคืน ค่านายหน้า 1,100 ค่าขนสินค้าคืน ค่านายหน้า นี่แล้วนะ ต่อไป ยอดต้นทุนขายเนี่ย159800เครดิต159800เครดิต ต่อไป 1,700 นี่คือค่าขนสินค้าให้ลูกค้า 2,000 นี่คือหนี้ศูนย์ หมดแล้ว เธอก็เอาเครดิตบวก แล้วก็เดบิตบวกผลต่างลบกันก็เป็นเงินที่ส่ง161นี่นะ เราก็เดบิตเจ้าหนี้ผู้ฝากขายเครดิตเงินสด161เมื่อผู้ฝากส่งเงินเท่าไหร่เมื่อผู้รับฝากส่งเงินเท่าไหร่ผู้ฝากก็ได้รับเงินเท่านั้น161นี่นะ เสร็จแล้วเราก็มาบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทางด้านผู้รับฝาก เราก็มาดูจากโจทย์ก็ได้ดูจากในแยกประเภทก็ได้ถ้าเราทำแยกประเภท ก็จะมีค่าขนเข้าเนี่ยเราจะบันทึกเป็นค่าขนออก 1,500 ค่าขนสินค้าคืนด้วยค่าขนทุกอย่างค่าขนให้ลูกค้าเราก็เอา3ขนนี้บวกกัน เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น21 21 31 38เป็น 3,800 นะค่าขนส่งออก 3,800 ค่าโฆษณา 1,000 เนาะนี่แล้วก็นี่0 2,000 หมดแล้วเดี๋ยวค่าในหน้าเราคิดเอาเพราะผู้รับฝากเขาไม่บันทึกเดี๋ยวเราคิดมันก็ไม่มีข้อมูลเดี๋ยวเราคิดเอง แต่นี้ก็มาดูยอดขายเขาขายกี่ครั้ง นี่188ขายครั้งเดียวเนาะ188เนี่ย ขายสินค้า 188,000 เอาคูณค่าในหน้า 15% 188นะคูณค่าในหน้า 15% ได้28200ค่านายหน้า เสร็จแล้วมันมีเงินอะไร เงินทดลอง วันที่จ่ายเงินทดลองลูกหนี้อยู่ทางด้านเดบิต เมื่อเขาคืนแล้วเธอก็ต้องเอาลูกหนี้ออกทางด้านเครดิต เธอก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งเครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขาย 8,000 เสร็จแล้ว เธอก็ลองเช็คว่า DK เท่ากันไหม เอาเดบิตทั้งหมดที่ทำไมกันบวกกัน และเอาเครดิตนี้บวกกัน ยอดรวม DK ต้องทำไมกัน เท่ากัน เสร็จแล้วนี่เป็น perpet เมื่อขายได้ต้องบันทึกต้นทุน เดบิตต้นทุนขาย เครดิตสินค้า เธอก็ไปดูสิว่าเขาขายกี่ชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ ขายกี่ชิ้น 35บวก12 เป็น 47 ใช่ไหม เอา 47 คูณราคาทุน ชิ้นละเท่าไหร่ 3,000 ราคาทุนนะ ชิ้นละ 3,000 ได้ 141ป่ะ ใช่ไหม141เนี่ย ต้นทุนขายกับสินค้า 141,000 ก็เสร็จแล้ว มีอะไรยาก